เลยเงินฉันโตมัน เพิ่งออกจากรู งานไม่เสือกทำทุย หลายเดือนเลื่อนผ่าน หน้าที่งานประจำ โอระยำ เอ็งไม่ทำ นิ่งเฉย งาบเงินภาษี แต่หน้าที่ละเลย โถเจ้านายเอ๋ย มันน่าเสยตรงปลายคาง เรื่องราวร้องเรียน ทำแชเชือน เบือนหนี ไม่รู้ไม่ชี้ ทำเรื่องนี้ตามสั่ง ปล่อยทิ้งนิ่งเฉย ทำละเลยลืมบ้าง เรื่องร้องหลายอย่าง เอ็งจับวางไม่สำคัญ จะหวังพึ่งพา ไว้ชาติหน้าคงเห็น ดองเรื่องจนเหม็น กูต้องเล่นแทนมัน กลับเอ่ยอ้างชี้ บอกว่านี่งานฉัน เฮ้ยอะไรมันเพิ่งกระสันตื่นมารู้ สับปรับอับอาย นึกเสียดายภาษี มันคงไม่มีคนดีๆ พวกสู เงินเดือนเบี้ยเลี้ยง กินกันเกลี้ยง เงินกู เพิ่งตื่นมารู้ เอ็งไปมุดรูอยู่ไหน เฮ้ยงานไม่ทำ โอ้มันเพิ่งตื่น เพิ่งออกจากรู งานไม่เสือกทำทุย หลายเดือนเลื่อนผ่าน หน้าที่งานประจำ โอระยำ เอ็งไม่ทำ นิ่งเฉย งาบเงินภาษี แต่หน้าที่ละเลย โถเจ้านายเอ๋ย มันน่าเสยตรงปลายคาง เรื่องราวร้องเรียน ทำแชเชือน เบือนหนี ไม่รู้ไม่ชี้ ทำเรื่องนี้ตามสั่ง ปล่อยทิ้งนิ่งเฉย ทำละเลยลืมบ้าง เรื่องร้องหลายอย่าง เอ็งจับวางไม่สำคัญ จะหวังพึ่งพา ไว้ชาติหน้าคงเห็น ดองเรื่องจนเหม็น กูต้องเล่นแทนมัน กลับเอ่ยอ้างชี้ บอกว่านี่งานฉัน เฮ้ยอะไรมันเพิ่งกระสันตื่นมารู้ สับปรับอับอาย นึกเสียดายภาษี มันคงไม่มีคนดีๆ พวกสู เงินเดือนเบี้ยเลี้ยง กินกันเกลี้ยง เงินกู เพิ่งตื่นมารู้ เอ็งไปมุดรูอยู่ไหน เอ้ยงานไม่ทำ โอ้มันเพิ่งตื่น เพิ่งออกจากรู งานไม่เสือกทำทุย หลายเดือนเลื่อนผ่าน หน้าที่งานประจำ โอ้โหระยำ เอ็งไม่ทำ นิ่งเฉย งาบเงินภาษี แต่หน้าที่ละเลย โถเจ้านายเอ๋ย มันน่าเสยตรงปลายคาง เรื่องราวร้องเรียน ทำแชเชือน เบือนหนี ไม่รู้ไม่ชี้ ทำเรื่องนี้ตามสั่ง ปล่อยทิ้งนิ่งเฉย ทำละเลยลืมบ้าง เรื่องร้องหลายอย่าง เอ็งจับวางไม่สำคัญ จะหวังพึ่งพา ไว้ชาติหน้าคงเห็น ดองเรื่องจนเหม็น กูต้องเล่นแทนมัน กลับเอ่ยอ้างชี้ บอกว่านี่งานฉัน เฮ้ยอะไรมันเพิ่งกระสันตื่นมารู้ สับปรับอับอาย นึกเสียดายภาษี มันคงไม่มีคนดีๆ พวกสู เงินเดือนเบี้ยเลี้ยง กินกันเกลี้ยง เงินกู เพิ่งตื่นมารู้ เอ็งไปมุดรูอยู่ไหน เอ้ย งานไม่ทำ โอ้ มันเพิ่งตื่น เพิ่งออกจากรู งานไม่เสือกทำ ทุย เอ้ย เงินท่านโต มันเพิ่งตื่น เพิ่งออกจากรู เพิ่งออกจากรู งานไม่เสือกทำ ทุย